สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการ ใช้เครื่องกรองนะคะ เครื่องกรองอากาศเวลาเราได้รับไปเนี่ยมันจะอยู่ในกล่องใช่ไหมคะ พอเราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยจะถูกซีลไว้ด้วยพลาสติกทุกด้านนะคะ แล้วก็แกะพลาสติกออกให้หมดนะคะ อันนี้คือแกะออกหมดแล้วเนาะค่ะ แล้วเราก็เปิดฝาจะอยู่ด้านหน้านะคะ คือด้านหน้าของเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเป็น magnet เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้แค่มืองัดอย่างนี้ง่ายๆ มันก็จะหลุดออกมานะคะ ใส่เข้าไปมันก็ป๊อกเบาๆอย่างนี้นะคะ เราก็ดึงออกมานะคะ ดึงออกมาก่อนค่ะ เราจะเห็นมีตัวล็อกอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เราก็ดึงออกมา เวลาใส่กลับเราก็ใส่เข้าไปแบบเหมือนเดิม คือล็อกเข้าไป ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยใส่เข้าไปใหม่ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เมื่อกี้เปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ เราถอดออกมาก่อน ค่ะ เราก็จะเห็นไส้กรองนะคะ ข้างในจะมีแบบ2แผ่น แผ่นแรกจะเป็นตัวฐานกำมันกับตัวเร่งปฏิกิริยาเย็นจะอยู่ในแผ่นเดียวกันนะคะ เราปลดล็อกตรงนี้ก่อน ปลดล็อกขึ้นนะคะ ทั้ง4ด้านนะคะ 4จุด นะคะ แล้วก็ดึงออก ตอนอันนี้คือร่อมแกะไปแล้ว ตอนที่ใช้ครั้งแรกที่เอาออกมาจากกล่องเนี่ย ยังมีพลาสติกใส่อยู่ในพลาสติก เราต้องดึงออกมา ทั้ง2ชิ้นนะคะ อันนี้คือแผ่นแรกที่อ้อมพูดถึงก็คือจะเป็นฐานกำมัน เลื่อนได้ อันนี้นะเป็นโครงฐานกำมันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเร่งปฏิกิริยาเย็น ส่วนแผ่นที่2จะเป็น HEPA filter นะคะ ที่กรองได้ 0.01 แล้วก็เป็นกล่องเป็นแผ่นกรองพวกเชื้อโรคต่างๆ เชื้อไวรัสต่างๆนะคะ อยู่ในแผ่นเดียวกัน ก็คือเท่ากับ2แผ่นมี4ฟิลเตอร์นะคะ แบบนี้นะคะ ทั้ง2ชิ้นจะอยู่ในถุงพลาสติก แล้วก็แกะถุงพลาสติกออกแล้วจะเห็นว่ามันจะมีตัวบอกว่า อันนี้จะอยู่ด้านหน้านะ เป็นแผ่นที่2อันนี้จะอยู่ด้านหน้านะ เป็นแผ่นที่1นะคะ นับจากด้านหน้าเข้าไป พอเราแกะพลาสติกเสร็จใช่ไหมคะ ส่วนด้านในจะเป็นพวกหลอด อยู่ในเครื่องก็จะเป็นพวกหลอด UV นะคะ เป็นตัวปล่อยประจุลบ ซึ่งเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ เราจะใช้เราก็แค่แกะพลาสติกออกเสร็จแล้วก็ใส่แผ่นกรองเข้าไป ตามเดิมที่เขา มา ค่ะ แบบนี้นะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ นี่เขาให้อยู่ด้านหน้าแล้วก็เอาด้านหน้าออกอย่างนี้ อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็วางเข้าไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็ล็อกออกมา ล็อกเข้ามา ปิดล็อกลงมา นี่อ้อมทำมือเดียวไม่ค่อยถนัดนะคะ ปิดล็อกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาเข้าไป ปึ๊บนะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งาน แล้วก็เสียบปลั๊กก่อนอันดับแรกนะคะ อันดับแรกเราก็จะเห็น ขีดแบบนี้แปลว่ากระแสไฟ ไหลผ่านเข้าเครื่องเรียบร้อยนะคะ เครื่องพร้อมใช้ ฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ฟังก์ชันนะคะ ก็คืออันแรกก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดธรรมดา เราจะใช้อันแรกต้องเปิดปิดก่อนใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นตัว timer timer คือเซตเวลา ใช้งาน เราจะใช้กี่ชั่วโมงเราก็เซตไปกด 1 ครั้ง ครั้งแรกมันจะเริ่มให้ที่ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กดอีก 1 ครั้งก็จะเป็นเพิ่มทีละครึ่งชั่วโมงไปเรื่อยๆ ได้สูงสุดที่ 12 ชั่วโมงนะคะ ส่วนอันนี้ humidity กับ mist เนี่ยจะไปใช้งานคู่กัน ถ้าเกิดเปิดปุ่มนี้ก็คือการปรับ ระดับความให้มันในห้องไม่อับชื้นจนเกินไปนะคะ mist นี่คือการปล่อยความชุ่มชื้น จะมีกล่องใส่น้ำด้านหลังเดี๋ยวเอาจะหันหลังให้ดูนะคะ ถ้าเราต้องการทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้งจนเกินไป หมายถึงว่าเวลาเราอยู่ในห้องปรับอากาศ ผิวเราอาจจะแห้ง เราเครื่องนี้สามารถมีฟังก์ชันที่ทำให้เครื่องปล่อย ไอน้ำเบาๆนะคะ ให้เรามีผิวที่ชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็จะมีตัวควบคุมความชื้นไปในตัวด้วยนะคะ เปิดคู่กัน ทีนี้ฟังก์ชันต่อไปคือ speed ก็คือการปรับแรงลมธรรมดานะคะ ก็คือสมมุติว่าเราเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยเรา ครั้งแรกแนะนำว่าให้เปิดความเร็วสูงสุด มันจะมีระดับสูงสุด กลางแล้วก็ต่ำให้ปรับสูงสุดไว้ก่อน เพื่อที่จะให้อากาศ flow ไหล flow เพื่อจะให้กรองอย่างรวดเร็วในช่วงแรกนะคะ พอประมาณสักถ้าเครื่องนี้ความเร็วของการปรับอากาศให้บริสุทธิ์ที่สุดเนี่ยนะคะ ครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยถามว่าบริสุทธิ์ไหมมันก็อยู่ที่ระดับประมาณกรองฝุ่นไปได้ประมาณเหลือหลัก10แล้วล่ะ10กว่าก็จริงๆแล้วก็คือเริ่มสดชื่นแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกของเราเนี่ยมันมากกว่า 30 อยู่แล้ว 30-40 อยู่แล้ว ถ้าเกิดในช่วงอากาศดีนะบ้านเรานะคะ ก็มันต่ำประมาณ10กว่า 15 16 ค่ะ แต่ถ้าเกิดชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปเนี่ยจะเหลือประมาณ7 6 5 อ้อมเปิดจนถึงเช้าเนี่ยตัวเลขเหลือ2เองแปลว่าอากาศที่เราได้รับไปในช่วงเรานอนหลับเนี่ยคือบริสุทธิ์มาก แล้วจะบอกว่าเครื่องกรองอากาศนะคะ ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดีขึ้นด้วย อันนี้เรื่องจริงค่ะ เวลาเรานอนหลับลึกๆนะคะ ผิวพรรณเราจะดีนะคะ ส่วนฟังก์ชันตัว sleep เดี๋ยวอ้อมทำให้ดูคือ sleep เนี่ยสมมติว่าเราเปิดเครื่องจนได้อากาศที่พอใจและประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง เรากด sleep ปุ๊บไฟแสดงสถานะอะค่ะเดี๋ยวอ้อมจะทดสอบเครื่องให้ดูไฟแสดงสถานะทุกอย่างตรงด้านหน้าเนี่ยที่รบกวนการ นอนของเราเนี่ยจะดับลง แล้วเครื่องก็จะเงียบมากพัดลมจะปรับไปที่ระดับต่ำสุด เพราะฉะนั้นเครื่องจะเงียบและเบามาก ส่วนตัวนี้นะคะ การปล่อยประจุลบกับตัว Sterilize ตัวนี้คือตัวฆ่าเชื้อด้วยหลอด UV ตัวนี้คือตัวปล่อยประจุลบ ตัวปล่อยประจุลบคือ เวลาเรากดฟังก์ชันนี้เนี่ย เครื่องจะปล่อยประจุลบออกมาในอากาศ และประจุลบเนี่ยเขาจะไปจับฝุ่นนะคะ ที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ คือเป็นตัวช่วยอีกอันนึงอะค่ะ ไม่ให้ฝุ่นมันฟุ้งกระจาย แล้วก็เชื้อโรคต่างๆ เชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชื้อไวรัสที่ลอยในอากาศให้มันใหญ่แล้วก็ตกลงสู่พื้น ก็จะเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งทำให้เครื่องเนี่ยก็ทำทั้งสองทาง ทั้งปล่อยประจุดักให้ตกลงมา แล้วก็กัน แล้วค่อย flow ไปกรองอีกทีหนึ่งไปฆ่าด้วยหลอด UV อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ควรจะเปิดคู่กันคือตัวปล่อยประจุลบกับตัว Sterilize นะคะ ถ้าเกิดเราใช้ประจุลบเราอาจจะเห็นฝุ่นที่พื้นมากขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร เพราะว่ามันจะมีตัว flow อากาศที่ดูดอยู่แล้วนะคะ อาจจะมาเห็นตัวบริเวณใกล้ๆ แต่ก็ไม่ได้มากมองไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ โอเค ต่อไปจะเป็นการเปิดเครื่องให้ดูนะคะ อันดับแรกเปิดเครื่องก่อน เราก็จะเห็น อันนี้คือเครื่องพร้อมใช้งานนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราจะใช้ฟังก์ชันไหนเราเลือกเอาได้เลย จะเป็นการ set timer ก็ได้ ถ้าเรา set timer นะคะ พอกด timer ปุ๊บ อ่ะ เครื่องจะทำงานแรงสุดก่อน อยู่ที่ระดับลมแรงสุดก่อน แล้วจะเริ่มที่ 1 ชั่วโมง จะสังเกตว่าเห็นเลข1นะคะ มันจะเริ่มต้นที่ 1 ชั่วโมง แล้วมันก็จะ flow ไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นไฟสัญญาณ กระพริบกับไฟตัวนี้เป็นไฟสัญญาณของกลิ่นนะคะ เป็นตัวเซ็นเซอร์รับกลิ่นที่เร็วมาก เขาจะรับเป็นตัวเซ็นเซอร์กลิ่น แล้วก็กระพริบไปก่อน พอมันทำไปสักพักหนึ่งนะคะ มันปรับสมดุลของการทำงาน การกรองเซ็นเซอร์เข้าไปดูว่าระดับฝุ่นอยู่ระดับไหนสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะปรับมาอยู่ในระดับสีส้มแล้วก็สีเขียว ระยะเวลาในการเปลี่ยนเป็นสีส้มกับสีเขียว หรือการเปลี่ยนไฟอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆมันไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะมันเป็นเซ็นเซอร์ที่มันอาจจะไวต่อกลิ่น แต่ละกลิ่นที่อยู่ในห้องเรา เราบางทีเราจับไม่ได้แต่เครื่องมันจับสัญญาณได้นะคะ ก็ตัวนี้ก็ ปล่อยให้มันทำงานไป แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราต้องการตั้งเวลาไปยาวๆเลยนะคะ เราก็กดไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเพิ่มทีละครึ่งชั่วโมง ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะอย่างเงี้ย เอาจะไม่รอจนกว่ามันจะเขียวนะคะ เดี๋ยวมันจะใช้เวลานานเกินไปอ่ะทีนี้จะทดสอบฟังก์ชันอื่นให้ดูก่อนนะคะ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยน จริงๆอยู่ในโหมดของ timer ก็สามารถปรับแรงลมได้ ตอนนี้แรงลมเนี่ยมันปรับอัตโนมัติมันจะอยู่ที่ high และพอสัญญาณไฟเปลี่ยนเป็นเขียวมันจะปรับไปที่ low โดยอัตโนมัติ แต่ตอนนี้สมมุติถ้าเกิดเราอยากจะปรับเองก็ได้ เราบอกมันเปิดขึ้นมาแรงเกินไปเราปรับได้ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น speed ปุ๊บนะคะ ตัว timer มันถูกเคลียร์ทิ้งด้วยเอาใหม่นะคะ ก็เท่ากับว่าเราต้องเปิด speed ต่างหาก ถ้าเราต้องการแยก speed ด้วยลม นะคะ ด้วยปุ่มฟังก์ชันด้วยตัวเราเอง เราก็กด speed มันจะเริ่มต้นที่ low ก่อน นะคะ อันนี้ไม่ใช่การตั้งเวลา ก็คือการปล่อยให้เครื่องมันเป็นทำงานโดยฟังก์ชันที่เราเลือกเอง อย่างเช่น อันนี้คือเครื่องก็จะทำงานด้วยแรงลม medium ไปเรื่อยๆ นะคะ อันนี้คือ high ทีนี้เรามาเลือกโหมด sleep บ้างตอนนี้เรารู้สึกว่าเราพอแล้วเราโหมดกด sleep จะเห็นไหมคะไฟสัญญาณทุกอย่างหายไปหมดเลย พัดลมยังทำงานอยู่ ลมยังถูกปล่อยออกมาอยู่ ปกติแต่โหมดนี้พอพัดลมมันโลมันเบานะคะ อัตราการปล่อยอากาศบริสุทธิ์มันก็จะต่ำลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้โหมดนี้ตั้งแต่ต้น การทำให้ระดับฝุ่นสมมติถ้าเรามีเครื่องจับฝุ่นนะคะ เราก็จะเห็นฝุ่นที่มันลดลงเนี่ยช้ากว่าการใช้ฟังก์ชันที่ลมแรง นะคะ โอเคแล้วก็เราเปลี่ยนใหม่เราไปปล่อยประจุลบแล้วก็กดเลยมันก็จะขึ้นมาให้นะคะเป็นการปล่อยประจุลบแต่ว่าที่บอกค่ะควรจะใช้ร่วมกับปุ่ม Sterilize นะคะปล่อยพร้อมกัน อันนี้คือเราใช้ร่วมกับฟังก์ชันไหนก็ได้ ใช้ร่วมกับ timer ก็ได้นะคะ ค่ะถ้าสงสัยยังไงก็ติดต่อตรงมาได้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ